แต่ฤาษีปากกายีว่าวัตรปฏิบัติสอนศิษย์ด้วยนาจิตกุศล ตั้งองค์หญิงและกว่าใจและปากกายยังวังวน ต่างมองมนนี่เพียงร้อง ไม่น่าต้องจำละ มาอยู่วัดพระมุนีโอกาสนี้ ไงเรียนจำ สิ่งกาลำแล้วจงจำและรักษา อันว่าความใกล้จิตแนบสนิทจิตอุรา เกิดความรักที่วัดวายายาที่ซาเลย อลละเวงโอกาสนี้ บอกว่าเกรงจะยุ่ง แต่ฤาษีก็ไม่มุ่งก็รังซ้อน ไงพอมีอ่อนปลักใจ จิตตั้งจ้องในปากเพียรเรียนข้าวใครจะตั้งไว้ในวัดว่า ไอ้แปรละพระนาปายังคอยชม จะตั้งไว้ในวัดว่า พระนาปาก็คอยชม
ชมสาวผมงามสีแดงน้ำไม่สำคัญสั้นยาวสวยเท่ากันทรงผมน้องบอกความหมายสวยจริงนิ่งทุกทรงน่าลุ่มหลงทุกทรงไป มีมากหลากสไตล์แต่ขี้อายกว่าใครเขา ผมมาตาเชิญชวนยิ้มย้วนนวลนวลน้องยาวสวยจริงหญิงไม่เบาลูกใครเล่าก็เจ้าใจถึงหญิงโตดูหน้าจอสวยจริงน้องมองตะลึง เซ็กซี่แต่ขี้เปรี้ยวนิดหนึ่งไม่ใจสอง โอ้โหโชว์ลวดลายสวยยั่วใจไม่เป็นรองรอยยิ้มอิ่มชวนมองอยากประคองเข้าห้องใจ แดงนวลม้วนเป็นหลอดน้องงามงอนโดนบังไฟ โฉบเฉี่ยวเปรี้ยวเกินใครอยากมอบใจให้กับสาวตาคมผมโอเคยิ้มดูเท่เท่ไม่เบา สายตา เรื่องราวเด่นดุจดาวแต่เจ้าชู้ ผมมวยสวยวิไลบอกนิสัยใจเป็นครูชายใดใครอยากรู้ต้องเชิดชูเป็นคู่สอง ดกดำทำม้วนไปเปข้างซ้ายใจสะอ่อน ผมเปียสาวขี้งอนเมฆมังกรซ้อนความหมายสวยจริงนิ่งทุกทรงหน้าลุ่มลงทุกทรงไป ดีมากหลากสไตล์เลือกไม่ได้สวยทุกทรง ดกดำทำหุ่นไปเตะข้างซ้ายใจสะอ่อนผมเปียสาวขี้งอนเมฆบังอ่อนซ้อนความหมายสวยจริงนิ่งทุกทรงหน้าลุ่มลงทุกทรงไป ดีมากหลากสไตล์เลือกไม่ได้สวยทุกทรง
กล่าวว่าอยู่หาคีรีหน่วยนาที่เมืองยาก แม่งามปักลูกเจ้าเตอจังก้าวเสียนักนะ ปักกินีเป็นบุตรของมานะ แล้วเดียวได้หน่วยนาหลายเวลา พระบิดายังคลุมใจ อยู่เดียวโดดบอกว่าเป็นโจทย์มานานนะ มันได้ความคึกคักเพราะเมียตายได้มาไว้ตัดซะ ไม่ยามคิดร้อนรุมแสนคลุมใจ จะหาไม่ติดช่วยงามตามตำรา ผิวข้าวตาคมที่ป้อมซอยของช่วยร้อยจอมยากคุณนึกรักจะนักนะ ชาวมนุษย์แต่ทุติจะซ้อปาอยากจะได้มาเป็นมารดาให้หน้าใหญ่ก็เจ้าจงคอยแล้วหน่อยหน้าอย่าน้อยเนื้อ บุญเหลือพอนะ วายุอัคคีรีดินแดนนี้มันมีความอุดมสมบูรณ์ มันมีความสมบูรณ์ทุกอย่างแต่มันไม่มีนารีที่มาเป็นเมียของพระเจ้าแผ่นดินแห่งนี้ก็คือข้า พ่อยักษ์ กันทลักษ์ต้องเป็นม่ายมาหลายเวลาเพราะแม่ของเจ้าตายจากไป ภักขินีลูกพ่อเอ้ย
ค่ะคุณพ่อ
วันนี้พ่อจะจากเจ้าเดินทางจากที่นี่ละลูกเอ้ย
พ่อจะไปไหนนะคะพ่อ
พ่อจะไปหาเมียชาวมนุษย์สักคนนะลูกเอ้ย
พ่อไปกี่วันกลับเลยคะพ่อ
คงไม่แน่นอนนะลูกเอ้ย
รู้บาใจเลย มันรถดับเพลิงอะแกเว้ยว้าวเว้ยว้าว กูตบใจโอ้งชาติบาบา โดนในแก้วเตรียมได้เวียนหึง เลี้ยงเลยมั้งแก้วได้เวียนหึงเนอะ แก้วเลี้ยงดมจอลูกกูสองอันนี้ แก้ว งามหัวตะกูไม่ใช่แก้วปุ่งประยุนนะ ไอ้นี่แก้วเจี๊ยบมาปืน กูตีตายแล้ว
พ่อไปไม่กี่วันพ่อกลับ พ่อไปในครั้งนี้ไม่ใช่ว่าพ่อไปลับ ขอให้ลูกสาวจงเฝ้ารอการกลับมาของพ่อ เพราะวันไหนพ่อจะรีบกลับมาหาเจ้าด่วนที่สุดนะลูกเฮ้ยภักขินี รอคอยพ่อนะลูกนะ
คุณพ่อจะไปหาแม่เลี้ยงมาให้หนูใช่ไหมคะพ่อ
ก็ใช่แล้วลูก
แม่เลี้ยงดีหนูมีว่าแม่เลี้ยงบ้าบ้าหรือตายโหงแน่ นะพ่อนะ
เออให้พ่อได้สนุกสนานบ้างกันลูกให้พ่ออยู่คนเดียวมานาน วันนี้ลูกอยู่บ้านบริหารราชการแผ่นดินพ่อกลับมาจะนำพาแม่เลี้ยงมนุษย์สวยๆมาให้ลูก
ค่ะพ่อ
เออ
พี่ทองค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม น้องอย่าใกล้เดี๋ยวใจอื้อ น้องอย่าใกล้อื้อ
เรียกพี่ทองไงล่ะคะ
ครับ อยากหวีใช่ไหมน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม ทีนี้พอไปแล้ววันน้องอยู่กับใครอยู่กับใครน้องอยู่กับใคร
อยู่กับพี่ทองไงล่ะคะ
ครับ มีอะไรไม่ไปใจบอกพี่น้องไหนไปเตียนไหนบอกพี่เลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม พี่พร้อมสบายยินดีจะช่วยเหลือเธอตลอดเวลานะน้องนะ
ค่ะพี่ทองค่ะ
ครับเจ็บข้าได้ป่วยบอกพี่ต้องเลยนะน้อง
ค่ะพี่ทอง
กระเบิ่ม
กูตบใจโอ้งจากกับเพิ่มกับเพิ่ม ไอ้ร้อยตองมึงยังชอบกันกับเด็กหัวไม้ชอบกู ชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยแกว่า กู
จริงแต่พบเด็กเลยกูตกใจ
กูวัวก้าวปรีดอย่างอีจีบเด็ก หอก็กองลุยแล้ว
หอไม้คนเราวนหรือแกเราอย่ามาเล่กันแต่สีผมเลย แต่เลือดลมต้องปีต้องสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักเพราะปีจะเน้นนักติดเรื่องจิกจักพุนๆนะ
เพราะเรียวเรียกอย่างแกล้งมันปูนนะไอ้เจ้าปูนปูนในตึงตานี่ ร้อยเพลงหน่อมาจอบกูบอกว่าได้จริงครับแลกแค่วันนั้นใจตัวละจับจ้องซิมเดียวมัน ไม่รู้เปรตไหนโตหานักหน้าที่ได้ใจจ้องซิม แต่กูได้ใจจ้องซิมผมไม่เคยโตหานะใช่หลังตีหนังว่างๆไม่ติดแรงกับใครกูกดจากซิมนู้นมาแรงกับซิมนี้อ๋อ ไอ้แรงกับใครตอกแรงแต่กูนะ ว่าร้อนน้องกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
แล้วปีกินเลยยังอ่ะว่ากินแล้วเหมือนเลยที่จริงไม้นี่อดกันอยู่ตักร่องซิมันแล้ว นี่บอกเคย นุกกันก็ตอกหัวจอบจริงว่าป้าไปเลย
พี่ทองค่ะ
กระเบิ่ม
พี่ทองนี่หน้าตาก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคะอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้พี่ทองอ่ะ
เกิดวันเสาร์ครับ ยิ่งตามอายุแต่เลยคือวันเสาร์
พี่ทองคะ
ครับ
พี่ทองไม่คิดจะแต่งงานบ้างเหรอคะอยู่คนเดียวนานแล้วอะ
คิดเหมือนเลยกับเนี่ยปีไปแล้วไปเลยหม้อเลยติดน้ำร่วงหม้อว่าปีนี้ปีจะพบเนื้อหอก ที่เป็นหมาแรงแล้วไปป้าแล้วก่อนได้เนาะ เนื้อโขอันนั้นนะคือปีถ้าแต่งงานกับใครมากกว่ามาบายบาย
เลยคะ
ครับเพราะปีต้องนี่ครอบครัวไม่ปีไม่มีหันตะ ไม่ปั่นตาใช่มึง หันตะกันแหลนใกล้นั่นอ๋อ อัน
พี่ทองคิดจะแต่งงานเมื่อไหร่อะคะ
นี่กับคิดว่าปลายปีนี้พี่ต้องแต่งงาน พี่ต้องคิดไว้แล้วว่าจะโกนยางจักแต้วครับ
อะไรอะคะ
สลาโซดครับ เนี่ยสลาตกยางอ่อนกู ลอมจักตอนแล้วกูตีตายโอ่งแล้ว จริง
กูถามจริงๆไอ้ยอดทอง ชีวิตมึงนี่เคยได้เมียกับเขาบ้างหรือเปล่าเหรอ
ก็ได้ติ๊กแล้วกับมั่มพอแต่ว่าเมียตายแล้วครับ
เมียมึงตายเหมือนกูเลยมึงอาภัพ
ครับ
เมียมึงอยู่ที่ไหน
เมียผมได้พ่อยิงอยู่หน้าวัดหลวงพ่อเดชนะครับ
อยู่หน้าวัดเลยเหรอ
ครับ ตายแล้วไอ้ตองเมียมึงนะ ใจได้ตายกูเอาตายกัน ใกล้ตายน้อยน้องเมียตาย เจ้าว่าใกล้ตายอิดไม่จำตายกับใกล้เติบเลยเปรตเด้อ แต่ใจคือกูวันตำไรกูเชื่อของโบราณใช่ไหมพอแต่งงานเสร็จนั้นกูตั้มพอตันในวัดหลวงพ่อเดชนั่นในเราอยู่หน้าวัดนี้พอหลวงครับเอาเมียนี่ของพ่อเดชตามตำราเรื่องงามอย่างดี พอตันว่ากว้างเจียงโพนนโยม พูนดังป่าได้เกี่ยวกับป่าหันเกี่ยวหันอันนะ เห็นไอ้กูพอแต่งงานเสร็จว่าลุงปอตุ้งก็จันข้าวว่าจากกันตีนึงนะ พอวันเถียงตุ้งตุ้งเหล่าเตียงแล้ว ไอ้มึงกินอะไรตีวันสองคนดูไอ้วันจ้องหนมันนี่ตายอยู่คนยิงไอ้วันสองหนมันมาตายไม่แต่ดูพอย่าง9 เดือน 11ไปตึงดูหลักปลาดูเด็กในวัดมันตีหลุงนั่นอ๋อ ตายโอ่งเลยเมียกู ตายตายแหละ เมียว่าแต่เมียตายกูก็นอนโรงพยาบาลหลายคืนนู้น นุกอีตายบัวทองไอ้เรื่องเบลอปันนี้ไม่จบทิ้นในกองเขาอัน แหมเบลอไล่ทิ้งนี่เบลอคำว่าเบลอไอ้ทองนี้ มึงกับกูใจจบแต่ได้ตรงอย่าแรง แต่กูรบเปล่าๆมาไม่ แรงกับไอ้โตแล้วมันแรงกับมาแรงอยาก แล้วไม่กบเลยกูกับไอ้โตมึงเกลียดได้ต้องเกลียดไล่ทิ้ง วันนี้ไปลาด ป้ากูไปลาดไปบอกแม่กาว่ากูลักนมอะไรแต่ปริด กูลักนมก็บ่ได้ไม่รู้เห็นแม่กาว่านมต้องยิบ กันต้องยิบไม่ใช่มึงยิบเลยก็ยิบไปละ นั่นแต่กูตุบไปตอนเดียวใจ เปรต ไอ้แก้วก็เหมือนลูกม่วงเนี่ยสมาคมก็ใกล้ไปตึงลักก้องก็3 โลไม่อยากกูลักกูตามแล้วว่าม่วงไรแม่กาว่าม่วงแก้วก็กูหิ้วมาแล้ว ของกูล่ะ บ้าพ่อกันนะ แต่แปลกๆเลยจริง แต่ทำเลยคนเราเรื่องโจ้โกงเผื่อนกูไม่ปลำเลย ไอ้กายโจ้นี่รบกันบ่อย
ทำไมชอบทะเลาะกันมากล่ะคะ
มันไล่จริงครับ คือมันไล่จริงแต่ผีไม่จบ ผมแต่เล็กกับรถจ้องเต้ไว้พอได้โยแล้วมึง คนขึ้นนั่งเต็มทุกวันรถจ้องเต้กูไอ้ใจเย็นหยุดเนี่ยไม่หยุดเพื่อไอ้เปรโดเบียนไอ้เปรโด กูกับรถจ้องเต้คนขึ้นนั่งเต็มแล้ววันนั้นนี่สิ้นเดือนกูจำได้วันที่31ไอ้โต้ก็ไปใกล้ลอตเตอรี่อยู่กลางกูกับรถตรงนั้นไปประกาศเปรตอยู่คนลงชาติที่วัดประกาศเพื่อต่อเจ้าออกครับต่อเจ้าออกไอ้โต้หวัง ยายหันมาไปกระอื่นว่าจันกันกล่าวจันว่า เอาต่อเจ้าตีเท่ออกแน่นอนครับต่อเจ้าตีเท่ออกว่ะ คนลงชาติเต็มปริด ไปประกาศบ้าอยู่ได้แต่กูใกล้วันที่31แต่กูบอกเพื่อวันนี้ออก กับต่อเจ้านู่นนี่ออก เปรตเครียดกว่าเพราะกูไม่อยากขบเลย มันเบียนได้จริงได้จริง กูยังเตะอยู่ซ้ำไรแกว่าเราทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงแนวของตันในร่วมแกว่าน่าเนอะจำรอยขุดบ่อเลี้ยงไว้คมกู ขุดบ่อเลี้ยงไว้คม ทีนี้พอเลี้ยงไว้คมกันพอขุดบ่อปล่อยห้อยเรียบร้อยก็อยู่ได้3 วันกูไปแล่บ่อปรากฏว่าไอ้โต้ไปยกกอกเป็ดไปข้างบ่อห้อยกูเลย พอครบ3 เดือนกูลงห่มแล่ไม้หน่วยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้วเนี่ย เปรตไม้อะมึงแหละให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ รู้แล้วว่าเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยดิตอนนี้ นี่แหละนี่ตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมันนั่นตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมัน ได้ตายเลยกับกูแล้วกูแตงตายโอกแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงเล่นเกี่ยวแหล่เรื่องกูหัวก้าวนี่ปกติ กูแต่หัวก้าวนี่ไม่ใช่หัวก้าวปลอกแค่นะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้ ต่อใจ ใจนานแต่มาพึ่งใจ ไอ้ร้อยใจก็ว่าต่อใจละ ไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ นี่หรือปลื้มจำไม่ได้เลยกูบอกว่าต่อใจละไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ อ๋อ เหมือนมึงควรพ้นแล้วแกมากรุงเทพทิ้งบ้าพ้น มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับโตจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันน่ะ ก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจล่ะ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคนบากรัน เปรตไหมไอ้เปรตนั่นแต่ไม่รู้ความไร ไอ้ย่าไอ้ทอง มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกต่อใจอ่ะ ต่อใจมึง ใจนั่นอย่ามาพึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเพื่อนกูจ้า นี่แหละกูมาเพื่อแกกูตามเลย ไอ้ไรนี่แต่ใจมึงว่าต่อใจล่ะโอ้ ไอ้ใจนั่นอย่ามาพึ่งใจฮะ ไม่แรงแล้วกูกันบ้านนั้น ผมเปรตจริงไอ้โบเปรตนี่ใจ รู้มารู้ความภาษาใต้แล้วแต่เปรตกัน แลกย้อน
อะไรอะทองมึงดังเหี้ยอะไรนักหนาฮะ มึงดังเหี้ยอะไรอะฮะ
ไม่ครับพ่อยักษ์ครับไม่ครับคือพอดีโบนี้มันว่าผมครับ
มันว่าอะไรมึงอะ
มันว่าผมหัวขาวครับ
แล้วทำไมอะ
ผมท้อใจครับ
เขาว่าแค่นี้มึงต้องท้อใจด้วยเหรอฮะ
ไม่ใช่ท้อใจครับคือต่อชัย
ตัวต่อมันใช้เหรอ
ครับ
มันใช้นานหรือยังอ่ะ
เพิ่งใช้ครับ
เอาแล้วอะไรใช้กันแน่วะ
โอ้บาทแม่เดียวอยากแอบเปรตแม่ไปแรกไปแล้วกูใจ ผมเปรตไม่แล้วจริงใจ จะโกรธเพื่อนก็ตามดีๆมึงควรเรียกไอ้ทอง ก็ตามมาใจแต่ว่าก้าวแล้วไอ้ไรได้ใจมึงนี่ว่าต่อใจล่ะ ใจบ่ได้พึ่งใจ อย่างบ้าเลยนะ อย่าไปแรงนะแกแล้วคุณบ้าแรงขึ้นก็ไม่จบ กูมากูการแรงบ้ากูนี่กูบ้าบ่ได้เตี้ยตัวกูตามเลยที่ แล้วกูตามไว้เลยนี่เตี้ยใจมึงต่อใจอ่ะแต่ใจบ่ได้อ่ะใจนานใช่ไหมนานแล้ว กันแล้วไปเลย เปรตจัดแม่ แต่งแต่องค์แล้ว ว่างๆไว้นะกับคุณนะ มึงรู้จักไหมต้นนี้นี่คริสดินแดงนี่ แม่งพอกับคริสดินแดงนี่กูแต่งหลุดไรเลย รู้จักไหมคริสดินแดงอ่ะเนี่ยควันพญาไทอยู่นี่ เอาไม้ควันพญาไทอ่ะ ที่ลงในห้วยขวางนั่น ซอยคูมอยู่ครั้งอยู่ เที่ยวกูลงในทำเนียบรัฐบาลเนี่ยตายไงกัน เรารับจริงเปรตได้กันนักหน้าของมันกูเครียด เดี๋ยวแต่วันไหนไหมเดี๋ยวแต่กูแต่งไอ้โต๊ะสักที แต่งเรื่อยต่อคุยแล่วันนี้ ไม่ได้วันนี้วันไม่ดีแต่งไม่ได้ เดี๋ยวแต่พอวันนี้กูแต่งเลย เด็ดแล่ดวงแล่เด็ดก่อนในวันนี้ก่อนให้แต่งคนปักแล่วัน จะขึ้นบ้านไหมเดี๋ยว ควันกูนี่ไม่ปักแล่วันเลยของกูเจียงได้เจ็บเสียจะบง เนี่ยก็เรียกว่าควันเซเว่น
เซเว่นหวัดดีค่ะ จะรับที่หน้าผากสักสองแผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ
ไอ้แกมึงอย่าห้าม เหยียดแม่มึงอย่าห้ามมันนี่ ได้ตายโหงสักที ไอ้แกมึงอย่าห้าม ไม่รู้ห้ามเบอร์ใด
อุบาทว์กลั้นกว่าบ้าไป
เปรต แต่งกูบอกแลวัน โบไอ้ทองก็โบปันนี้เป็นนะ ทำเลยก็แลวันเป็น มึงคิดแลแก้ว ขนาดแม่ทอง ทำหนำเสเสานี่แลวันเรียบร้อย ยกเดือน 6 ขึ้นอยู่เดือน 9 พอเดือน 10 ผูก ในเต็มเปรต เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาของพันนั้นไม่ปรำ ไอ้เรื่องแลดวงแลได้กูไม่แล เสียเวลา คนเรารู้อยู่นี่ดีกับชั่วอยู่ที่ตัวเราเอง ไปเที่ยวแลดวงอยู่ตลอดแล้ว กูพอสั่งมาแต่เอียดเอียดโดว่าของพันนั้นอย่าปรำ หาหอย หาทั้งวันไปเลย ซอย อย่าห่มไห้ ไอ้ที่หมู่บ้าน แรงจับแทงหัวว่า รู้รบกันจริง รบกันจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทาง เพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ไอ้กรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้มันมี GPS
อะไรนายโถ
GPS ครับ
GPS นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหน เราพิมพ์เข้าไปได้เลย
อ๋อ มันทันสมัยเหรอ
ครับ